จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดีย กรณีนักแสดงกว่า 30 คน ถ่ายภาพคู่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนำภาพมาโพสต์ลง Facebook หรือ Instagram ส่วนตัวกันอย่างแพร่หลาย จนทำให้กลายเป็นกระแสของสังคม และหลายคนมองว่าดาราดังเหล่านี้มีเจตนาแอบแฝงในการโฆษณา และเชิญชวนให้บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกมาร่วมชี้แจงว่าการกระทำเช่นนี้ผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมแอลกอฮอล์ พุทธศักราช 2551 ตามมาตรา 26 ที่ไม่ให้ใช้ข้อความเชิญชวนผู้บริโภค หรืออวดอ้างสรรพคุณประโยชน์ หรือคุณภาพของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยตรงหรือทางอ้อม และข้อความหรือภาพที่มีศิลปินนักร้องนักแสดงเข้ามาอวดอ้างเชิงโฆษณา หากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุก 1 ปี หรือปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมาตรา 32 ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อแอลกอฮอล์อวดอ้างสรรพคุณโดยตรงและทางอ้อม หากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุก 1 ปี หรือปรับ 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่คงต้องพิจารณาสอบถามข้อมูลจากเหล่าดารานักแสดงอีกครั้ง ว่าทั้ง 30 คนนี้อยู่ในเครือข่ายกระบวนการส่งเสริมการตลาดของบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่
คงไม่ต้องมีหมายเรียกคงไม่ต้องอะไรนะครับ ทุกคนก็เชื่อว่าเมื่อได้รับจดหมายจากทางคณะกรรมการ แล้วก็คงจะเข้าพบคณะกรรมการ ด้วยดีนะครับ เป็นการให้ความร่วมมือกันเพื่อเป็นการปกป้องสังคมนี้ครับ
ด้านตัวแทนสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เปิดเผยว่าหลังจากนี้จะต้องเรียกนักแสดงทั้ง 30 คนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ครบ โดยจะมีการเร่งตรวจสอบให้เร็วที่สุด ซึ่งเบื้องต้นพบว่าเข้าข่ายทำผิดกฎหมาย ซึ่งจะมีหลักเกณฑ์การพิจารณาความผิด 2 กรณี คือโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่ง ให้ประชาชนได้เห็น ได้ยิน หรือทราบข้อมูลเพื่อประโยชน์ทางการค้า หากพบว่าเหล่าดาราคนดังทำเช่นนี้จริง แล้วเกิดประโยชน์ทางการค้าต่อธุรกิจนี้ ก็เข้าข่ายขัดต่อกฎหมายแล้ว แต่หากมีข้อมูลยืนยันหรือเชื่อมโยง ว่าได้รับค่าจ้างให้โพสต์ ก็ย่อมเป็นความผิดที่เห็นได้ชัด และการแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่ออวดอ้างสรรพคุณ หรือชักจูงให้ผู้อื่นดื่มโดยตรง หรือทางอ้อม แม้นักแสดงหรือบุคคลที่มีชื่อเสียง จะไม่ทำเพื่อประโยชน์ทางการค้าของธุรกิจ จึงย่อมเป็นความผิดเช่นกัน ซึ่งนอกจากนี้จะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนพรบปี 2551 ด้วย ในการรวบรวมหลักฐานพยาน เพื่อเสนอให้อนุกรรมการก่อนส่งฟ้องศาลต่อไป
กรณีดาราเนี่ยผิดทั้งตัวเองเนี่ยที่เป็นในการชักจูงแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีข้อความพวกนี้ด้วยในบางท่าน ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนเกิน 100% ครับเราจะเข้าอนุกรรมการนะครับ ในการบังคับใช้กฎหมาย แล้ว ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ก็จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนของตำรวจนะครับ แล้วก็ส่งให้อัยการแล้วฟ้องศาลต่อไปครับ
ส่วนประชาชนหากโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และมีเจตนาโฆษณาทางการค้า อวดอ้างสรรพคุณ หรือเชิญชวนให้ดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีความผิดตามมาตรา 32 และต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกัน